เป็นเกลียวคลื่นที่เริ่มถาโถมเข้ามาเมื่อปีก่อนสำหรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ E-book ซึ่งเขย่าวงการหนังสือไทยได้ไม่ใช่น้อย กระแส E-book ถูกจุดประกายขึ้นในประเทศไทย พร้อมๆกับความนิยมในโทรศัพท์อัจฉริยะหรือสมาร์ทโฟน รวมไปถึงบรรดาแท็บเล็ต เจ้าตลาดการ์ตูนไทยอย่างบรรลือกรุ๊ปบอกกับเราว่า ปีที่ผ่านมาถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสำนักพิมพ์ ที่ปรับรูปแบบจากหนังสือกระดาษสู่ E-book โดยเริ่มนำร่องที่การ์ตูนขายดีที่คนไทยรู้จักและคุ้นเคยดีมากว่า 50 ปีอย่างขายหัวเราะ ที่ผลิตออกมาในรูปแบบของแอปพลิเคชัน บนอุปกรณ์ iPad iPhone และ Android ซึ่งลูกค้าสามารถโหลดการ์ตูนขายหัวเราะมาอ่านได้ในราคาที่ถูกกว่าการ์ตูนเล่มถึงเกือบเท่าตัว กระแสตอบรับจากผู้บริโภคก็ค่อนข้างดี ซึ่งดูได้จากยอดการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะจากกลุ่มลูกค้าในต่างประเทศ
ถือว่ากระแสตอบรับดีมากๆ เพราะว่าในวันที่เราทำการเปิดตัวเนี่ย ก็มียอดของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกลุ่มผู้อ่านขายหัวเราะที่อาจจะมีไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปอย่างสมมุติว่าพี่เคยอ่านเมื่อตอนเป็นเด็กๆ ปัจจุบันการทำงานอะไรมันมากขึ้นไม่ได้อยู่บ้านที่จะอ่านขายหัวเราะหรือมีเวลาเพียงพอ ฉะนั้นก็กลับมาอ่านอีก และที่สำคัญคือกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งโดยปกติเขาสั่งกับเราที่เป็นระบบสมาชิกเนี่ยค่าหนังสือ1,000กว่าบาทแต่ค่าขนส่งนี่ประมาณ 3-4 พันบาท ซึ่งตรงนี้เขาก็ใช้วิธีการซื้อผ่าน e-book ทำให้ลดค่าขนส่งไป
ขณะที่สำนักพิมพ์ต่างๆทั่วประเทศต่างก็เกาะกระแสดิจิทัล โดยเฉพาะบรรดาหนังสือพิมพ์และนิตยสาร ที่ต่างพากันออกหนังสือออนไลน์ เพื่อจับกลุ่มลูกค้าที่นิยมหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ผ่านอุปกรณ์ไฮเทคเช่นแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนมากขึ้น แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่จะใช้ชี้วัดว่า E-book จะเข้ามาแทนที่หนังสือกระดาษในเมืองไทย
พี่ยังมองว่าในส่วนตอนนี้ของประเทศไทยคงยังไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้ในมุมมองส่วนตัวนะคะ เพราะว่าความคุ้นเคยของผู้บริโภคชาวไทยอาจจะยังบางประเภทของหนังสือยังคุ้นเคยกับการที่แบบได้สัมผัสที่เป็นเล่ม ยกเว้นว่าบางประเภทหนังสือที่มองแล้วส่วนใหญ่ที่เขาวิเคราะห์กันว่าถ้าเป็นนิตยสารเนี่ยโอเคว่ามันเปลี่ยนไปทุกวีคทุกวีคเนี่ยมีเป็นไปได้ที่ว่า E-book จะเพิ่มขึ้นในอนาคต
ผู้อ่านส่วนหนึ่งบอกกับเราว่า E-book ถือเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจ เพราะสะดวกสบายในการพกพา มีข้อมูลหลากหลาย ราคาในการดาวน์โหลดก็ถูกกว่าซื้อหนังสือ แต่ก็ยังคงชื่นชอบการอ่านหนังสือที่เป็นเล่มมากกว่า และไม่คิดว่า E-book จะสามารถเข้ามาแทนที่หนังสือได้เช่นกัน
พกพาง่ายพกได้เยอะ ใช่ไหมแล้วก็ เอาไปไหนก็ได้ พี่ลองคิดดูเลยถ้าเกิดสมมุติว่าต้องพกพจนานุกรมเล่มใหญ่ๆอย่างฉบับราชบัณฑิตอะ พกไปพกมาพี่ว่ามัน อึดอัดใช่ไหมเยอะแบกแต่มี E-book เล่มไอเครื่องบางๆเนี่ย มันไม่ได้พกแค่เฉพาะพจนานุกรมได้ใช่ป่ะมันพกได้ตั้งเยอะถูกไหมแต่ว่าในความรู้สึกของผมคือว่ามันความรู้สึกบางอย่างมันจะหายไปอะ สัมผัส หน้ากระดาษ กลิ่นหรือแม้แต่ มันเป็นความรู้สึกที่แบบบางทีก็บอกไม่ถูกอะแต่มัน สิ่งที่ E-book มันไม่มีอะ
ผมมองในแง่ของความสะดวกในการเปิดใช้ คุณสามารถที่จะหิ้วไปอ่านที่ไหนก็ได้จำนวนมหาศาล อย่างเงี้ยผมเห็นง่ายๆ ผมซื้อแค่นี้เองอ่ะผมก็ต้องแบกแล้วอ่ะผมมองว่าต่อไปในอนาคตต้องแน่นอน แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่สามารถจะทำลายเขาได้คือพวกไหนรู้ไหมพวกที่จะสะสม อย่างเงี้ยบางทีผมไม่ได้ใช้แต่ผมสะสมนะ
อรรถรสการอ่านในเล่มกับอ่าน E-book มันต่างกัน คืออ่านใน E-book มันสะดวกมากเพราะว่ามันแบบไปไหนที่ได้ทุกที่ก็จริงแต่แบบหนังสือบางทีมันก็ยัง ไม่รู้นี่มันคนติดค่านิยมเดิมๆอยู่อะ
ณ วันนี้ E-book คงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ที่สามารถตอบโจทย์ผู้อ่านชาวไทยที่รักความสะดวก แต่การได้ใช้ปลายนิ้วมือสัมผัสกับมุมกระดาษ ก็ยังคงเป็นมนต์เสน่ห์ที่ผู้อ่านชาวไทยจำนวนไม่น้อยหลงไหล อย่างยากที่จะมีอะไรมาแทนที่ได้ ฉลองจุ้ยใจเหิมถ่ายภาพ สินีนาสวัสดิ์ภูล Money Channel รายงาน